โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้ส่งเสริมพื้นที่ต้นแบบตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาโมเดลคือการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะกับพื้นที่การเกษตรซึ่งเป็นการประยุกต์เกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆโคกหนองนาโมเดลเป็นการให้ธรรมชาติจัดการตัวมันเองโดยมีมนุษย์เป็นส่วนส่งเสริมให้สำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบโคกหนองนาโมเดลซึ่งเป็นแนวทางทำเกษตรอินทรีย์และการสร้างชีวิตที่ยั่งยืนมีองค์ประกอบดังนี้ 1. โคกพื้นที่สูงดินที่ขุดทำหนองน้ำนั้นให้นำมาทำโคกบนโคกปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างตามแนวพระราชดำริปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาพอให้พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นเป็นเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐานปลูกที่อยู่อาศัยให้สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศ 2. หนองหนองน้ำหรือแหล่งน้ำขุดหนองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งหรือจำเป็นและเป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วมขุดคลองไส้ไก่หรือคลองระบายน้ำรอบพื้นที่ตามภูมิปัญญาชาวบ้านโดยขุดให้คดเคี้ยวไปตามพื้นที่เพื่อให้น้ำกระจายเต็มพื้นที่เพิ่มความชุ่มชื้นลดพลังงานในการรดน้ำต้นไม้ 3. นาพื้นที่นานั้นให้ปลูกข้าวโดยเริ่มจากการฟื้นฟูดินด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ยั่งยืนคืนชีวิตเล็กๆหรือจุลินทรีย์กลับคืนผืนดินใช้การควบคุมปริมาณน้ำในนาเพื่อคุมหญ้าทำให้ปลอดสารเคมีได้ปลอดภัยทั้งคนปลูกคนกินยกคันนาให้มีความสูงและกว้างเพื่อใช้เป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วมสำหรับโครงการโคกหนองนาในจังหวัดพะเยาวันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโคกหนองนาของคุณสุพจน์ณอำเภอภูกามยาว
สวัสดีครับ ผมสุพจน์กล้าหาญ ครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล อำเภอภูกามยาวครับ แรงบันดาลใจที่ อยากโคกหนองนานี่ ผมก็ มีแนวคิดจาก ในหลวงร.9นะครับ ที่เปิ่นได้สอนผมได้ทำตามเปิ่นครับ ที่เปิ่นได้ยะไว้ พอดีพัฒนาชุมชนเปิ่นฮื้อคำแนะนำว่ามีโครงการเกี่ยวกับทำโคกหนองนาผมก็เลยเข้าไปหาพ่อหลวงขอสมัครที่เปิ่นนะครับ ไปอบรมที่ดอยอินทรีไปได้ความรู้ที่ดอยอินทรีมาแหมเยอะครับ แล้วผมก็เลยมาพัฒนาต่อใน ตี้ของผม ผมก็เลยว่าอยากจะได้ให้มันดีที่สุด การออกแบบโคกหนองนานะครับ ผมก็ตามภูมิสังคม ผมก็ออกแบบเอง เอาใจที่ผมฮักนะครับเนาะเขาออกแบบว่านาเขามันมีลักษณะจะใด ลักษณะมันบ่ชันเกินไป เอาเป็นตะพักตะพักไป เอากั้นไว้เป็นล็อกๆบ่าบางอย่างบางชนิด มันก็อยู่จั่นตื้นน้ำตื้นมันก็ได้มาแหวกว่ายตีตื้นๆพอน้ำลดลงไปตะพักหนึ่งเฮากับวานพักวานอันอย่างที่เป็นของกิน เรื่องของไส้ไก่นี่ก็ขุดเป็น สี่เหลี่ยมค้างหมู เอาปูเอาปลาเอาหอยมาปล่อยหน้าน้ำแห้งลงไปผ่องเขาก็จับมากิน มีกุยางนะครับที่ใน ร่องไส้ไก่คันของร่องไส้ไก่ผมกับปลูกต้นไม้ต้นมะเขือเป็นพริกเป็นมะทั่วมะเขืออย่างเนาะมันก็เป็นหนทางเฮาเตียวตัวอันใดที่เขาปลูกไว้มันก็ได้ขึ้นได้ขาย ได้แจกกันกินเปลี่ยนบ้านเนาะครับโคกหนองนานี่ ผมอนาคตไปตั้งหน้านี่ผมก็ว่าจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นตีมาดูงานเปิ่นก้าตีว่าคนอื่นเปิ่นใครหู้ใครหันเขาก็ยะให้มันดี อยากจะยะให้มันดีที่สุดเลยครับเขาจะเป็นต้นแบบฮือเปิ่นได้เขาก็ต้องทำให้ของเขาดีดีเหียก่อนนะครับ
สำหรับแปลงครัวเรือนโคกหนองนาต้นแบบนะคะ ซึ่งเป็นแปลงของคุณสุพจน์กล้าหาญนะคะ เป็นครัวเรือนพัฒนาต้นแบบที่ทางอำเภอภูกำยาวนะคะ ได้คัดเลือกเป็นครัวเรือนต้นแบบของอำเภอ แล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา โดยท่านอภัสราธงพิทักษ์นะคะ ท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยา ก็คัดแปลงนี้เป็นครัวเรือนต้นแบบของจังหวัดพะเยาเช่นกันนะคะ แล้วก็ในอนาคตนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ เราจะพัฒนาให้สู่ความยั่งยืน และสามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับบุคคลที่สนใจนะคะ และมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็คือกิจกรรมการเอามื้อสามัคคีนะคะ ในแปลงนี้จะมีการเอามื้อสามัคคี จำนวน 3 ครั้งนะคะ และเป็นแปลงที่ใช้เป็นจุดคิกออฟของจังหวัดพะเยานะคะ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เป็นประธานณแปลงนี้ค่ะ
โคกหนองนาเน้นดินนาเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต
วันนี้โครงการโคกหนองนาต้นแบบของคุณสุพจน์ณอำเภอภูกามยาว จะเป็นแรงผลักดัน เป็นพลังขับเคลื่อนชุมชน จากสิ่งที่มีอยู่ของชุมชน สู่ความพร้อม สู่ความสำเร็จ สู่ความยั่งยืนให้กับชุมชน ให้เป็นแบบอย่างกับชุมชนอื่น ได้มาเรียนรู้และนำไปสร้างประโยชน์ต่อไปสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา พร้อมเคียงข้างชุมชน และนำพาชุมชน สู่ความผาสุกมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป
สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล